ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์
สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ยาสตรีเบนโลชนิดน้ำ บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย
ไม่เป็นเสียง
ตึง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 
โอ้ สนุกมาก
ยัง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 อินมาอยู่
ยังอินอยู่เออ
คุณผู้ชมทางบ้านครับเราขอเตือนนิดนึงครับช่วงนี้สำหรับใครที่ชอบกดแชร์นะฮะเพราะว่ามันมีข่าวปลอมๆเกิดขึ้นมาเยอะมากบางทีเนี่ยนะฮะอาจจะเกิดขึ้นจากแค่คนคนเดียวซึ่ง
ค่ะ
มีความไม่หวังดี
อ่า
ทำให้หลายๆอย่างทำให้หลายๆคนเนี่ยนะฮะเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็คลาดเคลื่อนนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เหมือนกับบางทีนะคะ เราต้องเช็คข้อมูลให้ดีๆ เพราะว่าข่าวที่ออกไปบางทีอาจจะเป็นข่าวปลอมแล้วก็อาจจะส่งให้เกิดส่งผลให้เกิดความเสียหาย
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่โตได้เนาะ
เพราะฉะนั้นครับก่อนจะแชร์อะไรเนี่ยนะฮะตั้งสตินิดนึงครับและเช็คข้อมูลก่อนกดแชร์นะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดผลกระทบต่อคนอื่นๆที่ได้อ่านนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ เช็คก่อนแชร์ด้วยเนาะแล้วก็สำหรับอาทิตย์หน้านะคะ
ครับผม
วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ใครอยากจะมาชมกับเราสดๆนะคะ ที่เวทีลูกทุ่งสแควร์ก็มากันได้เลยนะคะ
อืม
ตั้งแต่เที่ยงจนถึง หกโมงเย็นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกับทัพศิลปินลูกทุ่งได้ใหม่สัปดาห์หน้ากับงานลูกทุ่งสแควร์วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หากบ่ายนั้นพายุดีเปรสชัน บ่ได้เข้ามา หอฝนเป็นหา มาตกที่หน้าเซเว่น หากมอใส่ห่างคู่ใจคันเก่าและได้ต่อยังบ่ได้เข็น หากอายบ่เปียกฝนจะหนาวเย็นเข็นรถมาอยู่ใต้กันศาสตร์เดียวกัน อายคงบ่ได้สบตาเจ้าบ่ได้พ่อคนที่ใจฝัน บ่ได้ยิ้มให้ บ่ได้เว้ากันบ่ได้แชทไลน์คือทอดตลอดมา ขอดูมือสวยๆหน่อยได้ไหมครับผมอ้าว หัวใจอ้ายสำเร็จความใช่ด้วยตัวเธอเป็นเจ้านี่เด้อคนที่เกิดมาให้อ้ายฮักเป็นคนที่อ้ายอยากสินอนหนุนตัก ฟังเพลง YouTube นำกันอยู่เทียงนาหัวใจอ้ายสำเร็จความใช่ด้วยตัวเธออยากให้เธอมาเป็นผู้สาวให้แล้วสาเจ้ากินอ่อมนางงามหรือกินลาบนางฟ้าจังแม่นเข้าตาจนอ้ายอดหักบ่ได้ หากใบนั้นอ้ายยอมเดินตากฝนบ่ได้หยุดพักเข็นรถเดินจากตรงที่เจ้านั้นยืนไกล หากอ้ายก้มขัดหัวเทียนบดบอดบ่เงยเบิ่งนวลแก้มใสๆอ้ายคงบ่หู ว่าจะกวาลกว้างใหญ่ให้สองเฮาใช้พรหมลิขิตเดียวกัน เอาด้านหน้าขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ หัวใจอ้ายสำเร็จความใช่ได้เธอครับฝากไว้ด้วยนะครับผม ผลงานเพลงของเต้ยเองนะครับสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ อ้ายคงบ่ได้สบตาเจ้า บ่ได้พ่อคนที่ใจฝัน บ่ได้ยิ้มให้ บ่ได้เว้ากันบ่ได้แชทไลน์คือทอด ตลอดมา หัวใจอ้ายสำเร็จความใช่ด้วยตัวเธอเป็นเจ้านี่เด้อคนที่เกิดมาให้อ้ายฮักเป็นคนที่อ้ายอยากสินอนหนุนตัก ฟังเพลง YouTube นำกันอยู่ที่นาหัวใจอ้ายสำเร็จความใช่ด้วยตัวเธออยากให้เธอมาเป็นผู้สาวให้แล้วสาเจ้ากินอ่อมนางงามหรือกินลาบนางฟ้าจังแม่นเข้าตาจนได้อดหักบ่ได้ เจ้ากินอ่อมนางงามหรือกินลาบนางฟ้าจังแม่นเข้าตาจนอายโอทัง โอ้ บ่ได้ ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราได้ร้องเพลงขี้แล้วครับ
เฮ้ย
เอาขี้มาด้วย
เพลงขี้เพลงสามคน
สามคนสองคนสิได้บอ
เออ ได้โยจ้า
มันจะได้ยังไง
สองคนได้ไหมคะ
ได้คุณแม่บอกได้
อ่า <laughs>
สิเลือกไผลา ว่ามาระหว่างสองคน
ยอมรับว่าน้องสับสน
ด้วยเหตุผลข้อใด สงสัย
ถ้าเลือกผู้พี่ผู้น้องก็ดีบ่อาจตัดใจ เลือกผู้น้องก็คิดเสียดายผู้เป็นอายหัวใจหักจริง
เอามานี่ คันเรียกไอ้
จังใดสองคนต้องมีหนึ่งคนเป็นเจ้าของใจ
มอเตอร์ไซค์ยังซ้อนสามใด
แต่เรื่องคู่ใจบ่ได้ดอกนา
เออ
บักบัดหาผู้ชาย
ผู้ใส่เป็นหยัง
เมียสองใดล่ะ
เออเศร้าเศร้าน้องอย่าหาว่าเอาผัวสองคนมาอยู่นำ
มีเหตุผล
กัน
เลือกสองคนใดบ้าง
บ่
โอ้ยน้อสุมเจ้าก็ได้
สิเอาน้องเอาอาย
แม่นแล้ว
มีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งคน
พูดถูกใจ
เอาสองคนลอดนะ
เอ้ยฟ้าสิพาคนซาจนจน
หัวใจน้องมักสองคนบ่อาจตัดคนเลือกอีกคนได้
ถ้าเลือกบ่ได้ในฐานะอายขอสละให้น้องประเพณีพี่สายเอาก่อนน้องขอยอมถอนตัวจากไป
ตกลงไผสิเอา
บ่เอาถึงสองแม่นบ่น้องแม่นอาย
แล้วน้องสิเหตุจังได้
กลับไปหาคนใหม่หมู่อายขอบายบาย
เอาคือว่าจังสัน ควงขึ้นมาตั้งสองคนแล้วทำไมไม่เอา
มาคิดดูแล้ว พี่เป็นพี่กับน้อง สองคนจะมาฆ่ากันเพราะผู้หญิงคนเดียวไม่ได้มันเหมือนจะไม่ชอบทำ
งั้นก็ลองลองดูอีกทีหนึ่ง
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเลือกใครก็เลือก
ให้ พิจารณาเบิ่ง
เลือกสองคนได้บ่
บอก
โอ้ยน้องสุมเจ้าก็ได้
สิเอาน้องเอาอายมีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งคน
ถูกต้อง
เอาสองคนรอดนะ
ฟ้าสิพาคนซาจนจน
หัวใจน้องมักสองคนบ่อาจตัดคนเลิกอีกคน
ผู้หญิงหลายใจ
ได้
ถ้าเลือกบ่ได้ในฐานะอายขอสละให้น้อง ประเพณีพี่สายเอาก่อนน้องขอยอมถอนตัวจากไป
ตกลงไผ่สิเอา
บ่เอาถึงสองแม่นบ่น้องแม่นอาย
แล้ว น้องสิเฮ็ดจังได้
อากาอยู่หน้าเวทีหมู่พี่ขอบายบาย
สรุปแล้วไม่เอาจริงๆเหรอ
ไม่เอา จะเอายังไง
ก็ลองเอาดูไหม
ไม่เอา ปรบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณเสียงปรบมือครับและรอยยิ้ม หวาน
ในเมื่อเขาไม่เอาแล้วหนูก็ไปดีกว่า
หนูไปเลยพี่ไม่เอาหนูแล้ว
ไปเลยไปเลย
เหรอ
ไปเลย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 
เอา นี่น้องเลย
กับน้องกันไงถึงหยอกเล่น
หัวใจส่งมาแทนรางวัล ดนตรีเสียงนี้ดังลั่นแดนเซอร์เต้นกันสู้ขาดใจไม่หนี ลานบันเทิงสวรรค์ของดนตรีคลื่นเครเตรีที่ลูกทุ่งสแควร์พี่ป้านาลงมาลูกทุ่งสแควร์ดาวเด่นดาวรุ่งมาลูกทุ่งสแควร์